ร้านนี้แบบไม่มีเส้นผมอะไม่มีเส้นผมบนอาหาร
<laughs> ใช่ใช่ใช่ไม่มีไม่มี
<laughs> คนหนึ่งแม่งก็หัวโล้นใส่หมวก กัปตันโจรสลัด อีกคนหนึ่งใส่หมวกฟาง อีกคนหนึ่งเด็ดล็อกทรงผมมีอยู่3เส้น
เหมือนกู แล้วกูอ่ะ กูหนักสุดมีอยู่เส้นเดียวเนี่ยมีไฟด้วย
<laughs> เอ๊ะ
เอ้า
ที่
โอ้
เป็นพิซซ่าอิตาเลียนอ๋อโอเคเดี๋ยวผมรับออเดอร์ให้ผมรับออเดอร์ให้
เอ้ย พิซซ่า อูอิตาเลียน
กระปุก กระปุกนี้
อู
เขาเอาพิซซ่า
พี่มันมีเครื่องอะไรไม่รู้
โพ
เฮ้ย
ช
ด้วยพี่
เราต้องแต่งหน้าด้วยเหรอโต้
รู
ชิบหายแล้ว
เอาล่ะ
โดพี่
อันดับแรกต้องพิซซ่าโปเซโต
แล้วแป้งมันทำยังไงวะเนี่ยต้องนวดเหรอ
นี่มันคือที่ใส่อะไรอ่ะ
พ่อโดไปไหนอะใส่โดวะ
เราต้องการพิซซ่าหน้าโปเซโต
เออใส่ดู
โอเค
เอ้ยใช่ใช่ใช่เอาแป้งใส่โด
เอาแล้วกระป๋องอะเปิดไงอ๋อนี่
เอาโดใส่นี่เครื่อง
เอากระป๋อง
เอา
แล้วทำไม
ป๋อง
แป้ง
หยิบไม่ได้
ใส่แป้ง
แป้งใส่ไหนนะเนี่ย
เอาแป้งใส่ซอสแป้งใส่ซอสโอเคนี่ไงเปิดแล้วก็จุ่มจุ่มแล้วก็ตักมาแล้วก็ใส่
แป้งใส่เครื่องเนี่ยข้างๆเตา
นี่พี่ใส่ให้พี่ปรุงหน้าให้พี่ปรุงหน้าให้ไม่ต้องกลัวนี่พี่ปรุงแล้วพี่ปรุงแล้วพี่ปรุงแล้วพี่ปรุงหมดแล้วทุกคนพี่ปรุงซอสให้แล้วเร็วโปเซโต้โปเซโตเอาไปไอ้นี่อ่ะเอาไปเขาเรียก
ไม่ได้
อ๋อแป้งอันนี้เนี่ยว่ะ
เอาไปวะ
ไม่ใช่หยิบไม่ได้
พิซซ่าหยิบไม่ได้มันต้องใช้อันนี้ทุกคน
ไหน
โอ้เสียเลย
โอ้โดเซมา
นี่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 หลบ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 
อ๋อ
โอ
หลบ
โอเคโอเคโอเค
้
พี่แล้วไม่ใส่พวกชีสเหรอพี่
ฮะต้องใส่เลยเหรอ โอ้นี่นี่เสร็จแล้ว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 ทุกคนทุกคนทุกคน
ใช่ใช่เปปเปอโรนีใช่ใช่ใช่ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟให้มา
ไอเติบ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 วัด
จานอ่ะจานอ่ะจานอยู่ไหนเอา
จานอยู่ไหนวะ
จาน
จานมา
จานอยู่ข้างใต้โต๊ะ
จานเร็วหยิบเร็ว
เอาจานอยู่ใต้โต๊ะ
เอ้ย
พี่วางได้ปะ
มัน เอ้ยเอาเกินไปแล้ว
เฮ้ย
ไอ้
ไอ้
สะบัดไปนู่นเลย
โอ้ยแป๊บนึง
พี่ต้องหยิบขึ้นมา
แล้วก็
วางจานวางจานวางจาน
ซับบ้าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยซับบ้า
เอาจานรอเอาจาน
โอเค
ไป
รอ
อ่ะไป
มิกไป มิกรอเสิร์ฟมิ
เอาจาน
พี่ต้องทำหน้าที่นั้นว่ะ
กรอเสิร์ฟ
รอแล้ว
โอเคโอเคถ้าผมสั่งของให้ปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเน่รอสั่งของ เน่สั่งของเน่ดีกว่าเน่ดีกว่าไอ้มิกรอเสิร์ฟมึงเดียว
ไปไป
ผม
มิกรอเสิร์ฟ
มะเขือเทศหมดมะเขือเทศหมดซอสมะเขือ
โอเคได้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 
มะเขือเทศหมดมะเขือเทศหมดมิกรอเสิร์ฟมิกมาเสิร์ฟเร็วมิกเสิร์ฟมิกเสิร์ฟ
เทศหมด หมดหมดเลยหมดทุกอย่างหมดทุกอย่างหมดทุกอย่าง
เออไป
เฮียจานอย่างเบี้ยว
สั่งทุกอย่างสั่งทุกอย่าง
ใช่อันนี้เหรอเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
เฮ้ยพี่ไม่ใช่นั้นไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เอออันนี้แหละ
ตัวนี้เสิร์ฟเสร็จแล้วครับตัวนี้เสิร์ฟเสร็จแล้ว
มิกดูให้ดีเด้อว่าเสิร์ฟถูกเสิร์ฟผิดมิกดูที่นี่พี่ไม่ดู
ตัวนี้ถูกตัวนี้ถูก
โอเคโอเค
เปปโปต้องการเปปเปอโรนีสองแล้วก็ชีสกับเปปเปอโรนีอ่ะ
ของมาส่งแล้วของมาส่ง
ได้ครับได้ครับแป๊บหนึ่งครับ
สองแล้วก็ เปปเปอโรนีสามชีสแฮมหนึ่ง
กำลังอบอยู่กำลังอบอยู่ครับกำลังอบอยู่อบอยู่เฮ้ย
มีซอ
โอเคครับโอเคครับ
ไม่โอ้โหปล่อยจอยแป๊บเดียวไม่ได้เลยจริงๆ
สมีซอส
อันนี้ได้แล้วพี่อันนี้ได้แล้วขอ
บอกเลยว่าทิ้งโอ้ยชิ
ได้ครับ
เสิร์ฟหน่อยดิ
บหายแล้วพิซซ่าคว่ำ แต่ได้อยู่ไม่โอ้โต
พี่อันนี้ได้แล้วพี่
โตจ้ะ
ฮะ
พิซซ่าเขา เร็วเร็วเร็ว
เอาเฮียขอส่งไปแล้ว
เราต้องการพิซซ่าเดียโวล่าด่วนด่วน
พี่เชฟ
ตอนนี้
พิซซ่าเดียโวล่า
เดี๋ยว
40 วิ
2 ที่
ล่ะ
ตอนนี้100 วิได้อยู่ได้อยู่
เร็วๆไม่ร้อยเหลือเวลาแค่30วิเท่านั้นเร็วเร็วเร็วขอเดียโวล่า2ที่ก่อนเดียโวล่าเดียโวล่า
เฮ้ยอย่าชนกระป๋องสีกูนะ อย่าชนกระป๋องสีกู
เดียโวล่าเดียโวล่า2ที่เร็วโต้เร็วกว่านี้เร็ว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  เร็วโต้มึงทำเหี้ยอยู่เดี๋ยวมึงหายไปไหน
โห ชีสอยู่ไหนอะชีสอยู่ไหนอะ
ชี้อยู่นี่ชี้
ชีส
อันนั้นไม่ใช่
อยู่นี่
ชีสอยู่นี่
ชีสอันนั้นหมายกู
พี่สี
ชีสอยู่นี่
หมายกู
ขาว ชี้ใส่ไหน
เดี๋ยวล่าใส่อันนี้ใส่อันนี้นี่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 
17วิ 16
เร็วเร็ว
ไปไปไป
15
เร็ว
ไปพี่พี่ผิด
ไม่ใช่อันนี้
พี่ผิด
ไม่ใช่อันนี้ไหนอะอันไหนวะ
อันซ้ายเออ
มัน
เออ
อันนั้นแหละ
ความอยู่แล้วแหละพี่ใส่จานมั้งอ๋อไม่ใช่เอายังไม่เสร็จเหรอ
ยังไม่เสร็จยังไม่โอบไอโต้มันไม่ใส่ชีสสักทีหนึ่ง
เกียร์5 วิ4 วิไม่ทันแน่เลย
ไม่ทันแล้ว ไม่นะ
ไม่เป็นไรแต่โต๊ะนี้ก็มีแต่โต๊ะนี้ก็มีโต๊ะนี้ไม่โต๊ะนี้ก็มีไม่เป็นไรไม่เป็นไร สั่งของเพิ่มบ้างเดี๋ยวผมสั่งให้ตอนนี้กำลังว่างผมอะ
สั่งชีส
สั่งมาเลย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 สั่งทุกอย่างอย่างละหนึ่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 งไปแล้วสไลด์
อย่างละอย่าง โอเค
อย่างละหนึ่งจะตาย
ลงเฮ้ยไม่ลงไม่ลง ช้อนช้อน
โอเคครับโอเคครับ
ช้อนโอเค แล้วเฮ้ยซึบโอเคเออไป
มามาพี่มา
ไหนอันนี้
ตัวนี้ปะ
ของมาแล้วของมา
ฮึบ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวรับเอง
เดี๋ยวขอตักเน้นๆนะตักนี่ใครทำจานเบี้ยวโอเคได้อยู่
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโต้แขนลูฟี่ <laughs> โต้
ยืด รับออเดอร์เลยรับออเดอร์เพิ่มเลย
รับออเดอร์เร็วรับ
จีอยู่นี้
ได้ได้
ออเดอร์เร็ว
พี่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 
ได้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 
อยู่นี่ไง
รับออเดอร์เร็วรับออเดอร์เร็ว
ยังไม่รู้
พี่พี่
ฮะ
รับออเดอร์แล้ว
อยู่ไหน นี่นี่นี่เอาไปเอาไปเอา
อ๋อมันเอาแค่นี้เหรอ
เออเอาแค่นี้มาซาเรลล่าไงพี่ไม่ใช่เหรอ
ทราบรับทราบ
ใช่มอสซาเรลล่า มอสซาเรลล่าสอง
อ่าดาวิโอดา
รับทราบอย่าง
มอสซาเรล
วิโอลา
แรงรับทราบอย่างแรง
ล่าสองเปปเปอโรนีหนึ่งเดี๋ยวกูเอานี้ใส่เครื่องให้อะ
เดียวล่าเดียวล่าเดียวล่าแป้งแป้งเครื่องแป้งเครื่องแป้งเครื่อง
งานเร่งงานเร่งเลยงานเร่งเลย ได้แล้ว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 กูสไลด์ดิ่งลงจานโอเคมิกไปเสิร์ฟเออ <laughs> ร้านนี้ไม่เคยตรงจาน
เหี้ยจานอย่างเบี้ยว
พิซซ่ามอสซาเรลล่ามอสซาเรลล่าแล้วก็ดิวล่าดิวล่า
แดกเออ ผมรับออเดอร์เพิ่มเลยนะพี่
สองสี
อันดับแรกอันดับแรกเน่ถ้าเน่ว่างเน่เคลียร์กล่องตรงพื้นหน่อยเน่เราต้องเคลียร์ขยะด้วยเน่
เหรอ บอกตรงพื้นมีของอยู่ในเพียอยู่
ไงเคลียร์ไงเคลียร์ไปทำไมจานอยู่ที่พื้นได้วะ
โอ้ เดี๋ยวกูเอาจานมาไว้ตรงนี้ให้ ของที่พื้นเรามีหมดทุกอย่างเลยนะของเนี่ย
เฮ้ย โอเครับทราบรับทราบเดี๋ยวแขนลูฟี่อยู่นึงอันนี้ได้ใช่ไหมมอสซาเรลล่าใช่ไหมอันนี้
ในเนี่ย
มีป่ะ
เคลียร์ร้านลูกค้าอะ
อบงั้นอบงั้นอบอบ
พี่ดาวิเออเอาอบ
มอสซาเรลล่าหนึ่งกับเปปเปอโรนีหนึ่งที่ต้องทำด่วน
อบอบอบ รับทราบรับทราบครับผมกำลังทำมอสซาเรลล่าอยู่
ไอ้เหี้ยแป้งแป้งไม่ปั่นแป้งไม่ปั่นแป้งไม่ปั่น
แป้งไม่ปั่นหยอดตรงๆหยอดให้ตรงหยอดให้ตรงแป๊บนึงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ตรงแล้ว
ๆมามามาใส่จานเลยพี่
สไลด์ชีสโอเคไปมิกเสิร์ฟ ขาดอะไรดิโบล่าขาดดิโบล่าขาดดิโบล่า
แดก งำ ใช่ ใช่
มิกล้างจานด้วยมิก
แป้งไม่ปั่น
ล้างอยู่ล้างอยู่
ดิโบล่าอยู่ไหนดิโบล่าเร็วเร็วโตเร็ว
แป้งไม่ปั่น
เฮ้ยไม่เป็นไร
ปึ๊บเอามือทุบ
<laughs> เอาไปดู
จุ๊บ
เครื่องพังหรือเปล่าวะ
<laughs> ลงไป
หนูเอาไปทิ้งไป
ไอ้จุ๊บบ่อยไปเปล่า
แป้งตกพื้นพี่
มีแป้งอยู่อันนึงอะ
ยังไงเราทำดิโต้ถ้าทางนี้ก็ทำดิ
เออพี่ขึ้นมาพี่
โอ้ย
เอ้าไปไหนแล้วน่ะ
พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
<laughs> ลูกค้างงหมดแล้วทำหาอะไรกัน
เฮ้ยเยี่ยเยี่ย
อุ้ย
40 วิพี่
เร็ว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  40 วิโต้เร็ว
ชีสชีสชีส
งานเร่งโต้งานเร่ง
ปึ๊บ
โตโต้
เร็ว
โตโต้
เร็วโต้
โตโต้ โต
เร็ว
โตโต้
เร็วโต้
โตโต้
เร็วโต้
พี่
โต
พี่เออ
เออ
โ
ไป
โอ้
ต
ได้อยู่อบก่อนอบก่อนขออบก่อนอบก่อนอบก่อนอบ
อ๋อยังทันอยู่ ทำเครื่องใหม่ทำเครื่องใหม่ทำเครื่องใหม่ไว
เร็วเร็วโต้เร็ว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 
ลาวิโอล่า
มึงให้แป้งมันปั่นให้กูได้กันเถอะ
เร็วโต้
ได้ใส่แป้งให้มันดิไอ้เหี้ย
แป้งอันนั้นไม่ได้โต้เปลี่ยนแป้งแป้งเสียหรือเปล่าแป้งเสีย
เอาตอนนี้เอาชีสกับเปปเปอโรนีชีสกับเปปเปอโรนี
ใครโรยให้กูเนี่ย
โรยผลไม่สนลูกใคร
ชีสกับเปปโปโรนีเร็ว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 มอสซาเรลล่าชีสกับดิโวล่า
ขอเปปเปอโรนีสองที่ก่อนมันไวมากเปปเปอโรนีสองที่อ่ะ
ดาวิโอลาดาวิโอลาดาวิดาวิดาวิโอลาดาวิโอลาอยู่ไหนดาวิโอลา
เปปโปโรนีสองที่เร็ว เร็ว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 ไอ้โต้เร็วเร็ว
ได้ข่าวว่าดาวิล่าอยู่นี่นะ
ชีสเอาไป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 เอาชีสกลัวชีสหาย
เร็ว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 แป๊บนึงแป๊บนึงกูพยายามอบอยู่ไอ้โต้มึงเอาอันนั้นกูไปทำไม
เชี่ยสองไอ้ตอนนั้นมันไม่ทันแน่
โอ้โหมิกมิก้
โอ
มิกมึงดูมันมิกมึงดู
มิกมิกเอาไป เอาไป
โต
มัน ไป
อ้าวพี่
อ๋อนี่คือ
นี
พิซซ่าหาย่
เอ้าเฮ้ย
อ้าวเฮียพิซซ่า
ฮะหนานี่
อ่ะเอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู
ฮะ โอเคมิก
ชีสอ่ะชีสอ่ะชีสอ่ะ
ชี้หายชิดหล่นเนี่ย
แล้วชีสอ่ะ
มันหน้าคว่ำมันชิดหล่นไปแล้วเว้ย
อ้าว
เอ้า
มันคว่ำได้ไงวะ
sorry sorry sorry
โอ้ย
มามามาพี่มา
อึบอึบอึบโอ้ยมันก็ตักยากเลย
บัสไลด์ไปไหนวะ
อึบ อึบเฮ้ยชิบหายแล้วตักยากอีกเฮ้ยอึบอึบโอเค
เฮ้ยเออใส่จานดิใส่จานได้พี่ใส่จานดิ
จังหวะนี้จังหวะนี้เล็งเล็งเล็งปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเฮ้ยยังได้อยู่โอเคโอเคไปไปไปเอาใหม่
โอ้ โห ไอ้เหี้ยพังอีกแล้วเป็นสัตว์เลย
มิกมันต้องมาอย่างนี้พี่ต้องสไลด์ทางนี้เว้ย
ได้ได้ได้มามามาผมวางไว้
โอเคโอเคโอเคเพื่อความเรียบง่ายเพื่อความเรียบง่าย
เราต้องวางจานเรียงไว้เนี่ยเราต้องวางจานเรียงไว้
ชีสหมดชีสหมดสั่งชีสมาสั่งชีสมา
เดี๋ยว
สั่งชีสมาด่วนเลยสั่งชีสมาชีสหมดอีกแล้วชีสหมดอีกแล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมิก
พี่ผมเรียงจานไว้แล้วพี่
ไปแล้วฟึบไปก่อนจัดฮะ
ไอ้เหี้ยจานไหนอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
มาเอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
นาดี อีกแล้วอย่างนั้นเลย
ปฏิบัติอีกแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เละ
ไปเสิร์ฟอย่างนี้เลยไป
โอ้ยเด้งเด้งเด้ง
ไอ้กูยังได้อยู่
ได้อยู่
แดกไปเมื่อเหี้ย
ไม่สนแม่งแล้วไป
มามาใส่มาพี่ใส่มาเอาพังใส่มาพี่
โอเคไปไปเสิร์ฟ
ปึ๊บอ่า
ชีสมาแล้วชีสมาแล้ว
แม่งเลยกล่องอะไรอยู่ตรงลูกค้าวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกองใส่ลูกค้า โอเคได้อยู่
ไป ลูกค้าได้ตังค์ไหมเมื่อกี้มิกได้ตังค์ไหมบอกมา
2 บาท
โอ้โห
สมบัติ
เต็มที่ เอาอะไรครับเอาอะไรเอาอะไรเชิญครับเชิญครับ
ไม่เออ กำลังจะเสิร์ฟลูกค้าหมดแล้วเหรอลูกค้าหมดแล้วเหรอ
ลูกค้ามีอีกสองโต๊ะครับมีอีกสองโต๊ะสองโต๊ะสี่คนครับใส่
ทราบรับทราบรับทราบ
ทิ้งกล่องกัน
มาพี่ใส่มา
ไอ้โตหลบโตหลบโตหลบโอ้โหมาขัดขวางตรงการทำงานของ
ทิ้งกล่อง
นักโอเค
โอ้โห
หนัก
โอเคได้อยู่ take สอง take สอง
พี่ใส่มาได้เลย
take สอง take สอง
and
ฮึบ
action
and action
เฮ้ยวาย
ยังได้อยู่ take สอง take สองมิก
ได้อยู่
take สอง
เทสามพี่เทสาม
take สามใช่ take สาม
พี่ขึ้นมาให้ได้พี่โกยมาขึ้นมาโกย
ฮึบ ฮึบฮึบ
มาพี่นะ
มาให้หมด
กูพยายามอยู่
โกยให้หมดโกยให้หมดพี่
กูพยายามอยู่ใครทำกระป๋องแป้งหล่นตรงนี้ก็ไม่รู้
เออมาใส่มาใส่มาใส่มา
เอาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮึบเล็งก่อนเล็งก่อนว่ามุมนี้มุมนี้ ฮึบ นี่ไงได้ไหม เอ้ยมิก
เฮ้ยได้ได้ได้
ไม่ได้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 เอาใหม่เอาใหม่
เอ้า หายไปไหน
ฮึบมิกมิกมิกการนั้นเอ้าไปทัน
ถอยถอยถอยกูรอหยิบจานฮึบฮึบ
เนี่ยเห็นปะมันเด้งอีกแล้วเว้ย
เออ
อืม
มันเด้งเว้ยเดี๋ยวขอสูงๆดิ
เป็นอะไรวะ ไอ้เหี้ยเอา โอ้โหไปไกลเลยเฮีย
จานสปริงว่าจานผีสิงอะตอนนี้ร้านเราจานไม่ผีสิงวะเราควรจะปิดร้านด้วยทุกคนไปปิดร้านกันเลยว่ะไป
ไหนพี่มาผมลองเองพี่ผมลองเองมาพี่
เรามามิกลองดิมิกช้อนแล้วคลิกขวามิกคลิกขวา
โอ้โห
กูสว่าง
แล้วขอไปก่อน
ไปไหน
เอา
ไปไหนแล้ว
แล้วไปไหนแล้ว
ไปหาย
ข้างหลังข้างหลัง
ว่า
ไอ้เอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอาโ
ข้างหลัง
ช้อนดิ
ต
ช้อนดิช้อนดิ
เอามาอยู่ไหนอยู่ไหน
ช้อนมาช้อนมาข้างล่างนี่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 
ขออัน
นี่มิกนี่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 ช้อนมาช้อน
อ่า
เอาแล้ววางไปดิ เล็ง
ขอจานเอามานะ
ปึ๊บ เอาไปเอาไป
เอาไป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 
ปึ๊บ
นี่ไง
ไปทุกคนเราปิดร้านกันดีกว่าไปกลับบ้านกันดีกว่าไปกลับบ้านกลับบ้านเร็ว
เรายังเสิร์ฟได้เสิร์ฟได้
ไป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 
เน่กลับบ้านไปโต้กลับบ้านไปมิกกลับบ้านไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไป
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านอ่ะสุดท้ายสุดท้ายลูกค้าสุดท้ายไป
ไปเจอกันเจอกันนะครับเจอกันเจอกันบ๊ายบา
บายบา
เจอกันพี่เจอกันผมกลับบ้านแล้ว
ย
ย
นะ